ไขมันพอกตับเกิดขึ้นได้กับคนที่ดูอ้วนแบบนี้ หรือคนที่ดูผอมแบบนี้ก็ได้นะคะ
คนไทยเนี่ยถึงจะไม่ได้ดูอ้วนมากแต่เชื่อไหมคะว่าหนึ่งในสี่ของพวกเราเผชิญภาวะไขมันพอกตับอยู่ เซลล์ไขมันแบบชาวเอเชียอย่างเราเขาเรียกกันว่า hypertrophy ส่วนแบบฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า hyperplasia สิ่งที่แตกต่างกันคือเมื่อเวลาที่เรามีไขมันเพิ่มขึ้น ไขมันแบบฝรั่งเนี่ยเราจะเปรียบเทียบเหมือนกับรถไฟค่ะ เมื่อไขมันที่เข้ามาเพิ่มเต็มตู้โดยสารหมดแล้ว เขาก็จะทำการเพิ่มตู้โดยสาร เพื่อให้สามารถเก็บไขมันได้มากยิ่งขึ้นกระจายตัวเพิ่มขึ้นแบบนี้ แต่จะไม่เหมือนรถเมล์เซลล์ไขมันของชาวเอเชีย พอมีไขมันเข้ามาเพิ่มแต่เดิมทีก็เต็มหมดแล้วมันจึงเริ่มล้น กระจายตัวไปตามอวัยวะใกล้เคียงอย่างตับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ตับทำงานผิดเพี้ยน เอช ดี แอล ลดลง และ แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น ดังนั้นเราจะย้อนกลับไปแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาเลย หนึ่ง ลดระดับอินซูลิน ซึ่งก็คือพี่คนนี้แหละ
ลดการเรียกไขมันมาสะสมเพิ่ม ด้วยไฟเบอร์สูตรเฉพาะที่ทานก่อนอาหาร สิบห้า นาที
ไฟเบอร์ที่เข้าไปเคลือบกับอาหารชะลอการปล่อยน้ำตาลลดการสะสมไขมันเพิ่มนั่นเอง
ลดผู้โดยสารได้ก็ช่วยลดการทำงานของอินซูลินไปด้วยนั่นเอง
สอง กระตุ้นการเผาผลาญไขมันนำไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากยิ่งขึ้น
ให้เราใช้ชาเยบามาเต้ที่มีกรด chlorogenic acid กระตุ้นการเผาผลาญของไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้าของเซลล์ไขมัน
เร่งการสลายไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกาย สาม เราจะต้อง fasting ให้บ่อยมากขึ้นเพื่อลดปริมาณการสะสมเพิ่มของไขมันในร่างกาย
คือสมมติว่าเดิมทีเนี่ยเรา fast ช่วงเช้าไปจนถึงเที่ยง แต่หลังจากมื้อแรกเราก็มีกินจุกกินจิกตลอดทั้งวันจนถึงมื้อสุดท้าย fasting ให้บ่อยขึ้นก็คืองดของจุกของจิกกินให้อิ่มไปเลยในแต่ละมื้อ ซึ่งถ้าเรามีไฟเบอร์เป็นตัวช่วยแบบนี้จะช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานลดการกินจุกกินจิกไปได้ง่ายๆนั่นเอง จะทานเป็นชาอีกรอบแต่ขอไม่เกินบ่ายสองช่วยให้อิ่มท้องได้นานเพิ่มเติมด้วยก็ได้
สามเทคนิคไปแล้วอยากจะเร่ง burn ด้วยการออกกำลังกายเพิ่มเติมเอาแบบง่ายๆสบายๆถ้าอยากรู้ก็พิมพ์เร่ง burn ไว้ก่อนนะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย